สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ครับพบกันเช้าวันนี้ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เงินโครงการประกันรายได้ข้าวงวดเจ็ดครับหรือว่าเงินส่วนต่างงวดเจ็ดธกสโอนให้ชาวนาแล้วนะครับวันนี้ ชาวนาได้เงินเท่ากับจำนวนที่คิดคำนวณไว้ไหมครับลองดูครับคลิปนี้ งวดเจ็ดครับสำหรับผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้แล้วและระบุวันเกี่ยวข้าว สิบเก้าถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ข้าวเจ้าครับถ้าอยากรู้ว่าได้เงินกี่บาทนะครับให้เอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนปลูกใครลงทะเบียนปลูกระหว่างหนึ่งถึงสี่สิบเก้าไร่ครับเอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนปลูกคูณด้วยไร่ละ สามร้อยหกสิบแปดบาทห้าสิบหกสตางค์นะครับ สามหกแปดจุดห้าหกครับคูณจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนปลูก แล้วไปเปรียบเทียบว่าตรงกันกับ ธกสโอนมาไหมครับข้าวเจ้านะครับ ส่วนผู้ลงทะเบียนปลูกห้าสิบไร่ขึ้นไปไม่ต้องคูณ ได้สูงสุดสามสิบตันตันละ ส่วนต่างรอบนี้ หกร้อยสิบสี่จุดสองเจ็ด บาทนะครับสามสิบคูณ หกร้อยสิบสี่จุดสองเจ็ด ก็ได้เงิน หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทสิบสตางค์สำหรับผู้ลงทะเบียนปลูกห้าสิบไร่ขึ้นไปได้เท่ากันเพราะรัฐบาลประกันรายได้สูงสุดครัวเรือนละสามสิบตันนะครับสูงสุดนะครับจ่ายเป็นตันตันละ หกร้อยสิบสี่จุดสองเจ็ด ทีนี้เรามาทำคำนวณเป็นไร่ให้ดู ก็ถูกไร่ละ สามร้อยหกสิบแปดจุดห้าหก บาทนะครับใครลงทะเบียนปลูก หนึ่งถึงสี่สิบเก้าไร่ หนึ่งถึงสี่สิบเก้าไร่อยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทเอาจำนวนไร่คูณดูนะครับแล้วเปรียบเทียบว่าตรงกับธนาคารธกสโอนมาหรือเปล่าข้าวเจ้าครับงวดเจ็ด ข้าวหอมปทุมครับไร่ละ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดสอง ครับ สองเจ็ดเจ็ดจุดแปดสอง ผู้ลงทะเบียนปลูก หนึ่งถึงสามสิบหก ไร่ลงทะเบียนปลูกกี่ไร่เอาจำนวนไร่คูณด้วยไร่ละ สองเจ็ดเจ็ดจุดแปดสอง ครับแล้วเปรียบเทียบกับ ธกสโอนว่าตรงกันไหมครับ ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนปลูกสามสิบเจ็ดไร่ขึ้นไปไม่ต้องคูณครับได้ หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบสี่ บาทเพราะได้คิดมาจาก ประกันรายได้สูงสุดยี่สิบห้าตันตันละ สี่ร้อยเก้าจุดเจ็ดหก นะครับ หอมปทุมนะครับ หอมมะลิครับ ผู้ลงทะเบียนปลูกตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบแปดไร่อยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทครับข้าวหอมมะลิ เอาจำนวนไร่คูณด้วยไร่ละ สามร้อยยี่สิบจุดสองสาม บาทนะครับ สามร้อยยี่สิบจุดสองสาม คูณเลยครับ แล้วเปรียบเทียบดูว่าธนาคารธกสโอนมาตรงกันหรือเปล่านะครับ ส่วนผู้ลงทะเบียนสามสิบเก้าไร่ขึ้นไปไม่ต้องคูณเพราะเขาให้ส่วนต่างสูงสุดครัวเรือนละไม่เกินสิบสี่ตัน ผู้ลงทะเบียนปลูกสามสิบเก้าไร่ขึ้นไปเขาให้สิบสี่ตันเลยครับตันละ แปดแปดเก้าจุดห้าสาม ลงทะเบียนปลูกสามสิบเก้าไร่ขึ้นไปได้เงินเท่ากัน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาทสี่สิบสองสตางค์ครับ ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ครับไร่ละ สองร้อยเจ็ดจุดหกเก้า บาทนะครับผู้ลงทะเบียนปลูก หนึ่งถึงสามสิบเจ็ด ไร่อยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทเอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนปลูกคูณด้วยไร่ละ สองร้อยเจ็ดจุดหกเก้า แล้วเปรียบเทียบกับธกสโอนมาตรงกันไหมครับส่วนผู้ลงทะเบียนสามสิบแปดไร่ขึ้นไปไม่ต้องคูณได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาทเป็นคนที่ได้สูงสุดครับเพราะเขาประกันรายได้สิบหกตันรอบนี้ จ่ายส่วนต่างตันละ สี่แปดห้าจุดสองห้า ก็ได้สูงสุด เจ็ดเจ็ดหกสี่ บาทนะครับสามสิบแปดไร่ขึ้นไปนะครับทั้งหมดก็ตรวจเช็คดูครับว่า ธกสโอนมากับที่เราคำนวณ ได้เท่ากันไหมครับ สวัสดีครับ